เรื่องที่ 32 คนดีทำดีง่าย เวลานี้เราพากันติดปัญหาสำคัญอยู่ข้อหนึ่ง คือเรื่องทำดียากแต่ทำชั่วง่าย ทั้งๆที่รู้อยู่ว่าอย่างนั้นดีอย่างนี้ชั่ว ไม่ใช่ไม่รู้ ไม่ต้องอื่นไกล เพียงแต่ปัญหาเรื่องความสะอาดอย่างเดียว ก็ทำท่าว่าจะแก้กันไม่ตกที่จริงความสะอาดนั้นใครๆก็รู้ว่ามันดี ถ้าจะออกปัญหาสอบว่าความสะอาดดีไหม ก็จะเห็นตอบได้กันทั้งเมือง และตอบว่าดีด้วยกันทั้งนั้น แต่แม้กระนั้นการรักษาความสะอาด ก็กลายเป็นของที่ทำยาก ยากกว่าการทำสกปรก การทิ้งเปลือกผลไม้ลงไปบนพื้นถนนให้มันสกปรกนั้นดูเหมือนว่าใครๆก็ทำได้ และทำได้ง่ายๆเสียด้วย แต่การที่จะเก็บเปลือกผลไม้ขึ้นจากถนนให้ถนนสะอาด ดูเหมือนจะเป็นงานใหญ่เสียแล้ว จะต้องเกิดมีปัญหาขึ้นมาว่า ใครจะเป็นคนทำ เวลานี้จนเกิดวิปริตเอาเลยทีเดียวว่า คนทำสกปรกได้ไม่เลือกที่เก่งกว่าคนทำความสะอาด การเขี่ยขี้บุหรี่ได้ทุกแห่งแสดงว่าผู้นั้นเป็นนายห้าง ส่วนคนตามกวาดขี้บุหรี่กลายเป็นคนงาน ทั้งๆที่การทำความสกปรกนั้นเป็นกรรมชั่ว ทำไมจึงอุปโลกว่าเป็นงานของผู้ใหญ่ก็ไม่ทราบ แล้วโยนเอาการทำความสะอาดมาเป็นงานของเด็กเสีย ทั้งๆที่การทำความสะอาดเป็นกรรมดี ที่พูดนี้ไม่ได้ว่าใครทั้งนั้น แต่อยากชี้แจงให้เห็นว่าเราหนีเรื่องทำความดียากกันมา หลบซ้ายหลบขวา หนักเข้าก็เลยเกิดความคิดเห็นกลับหน้ากลับหลังไป ผลที่สุด เวลานี้เราก็มานั่งงงกันว่าไฉนหนอ คนจึงไม่อยากทำความดี แนะให้ทำก็ไม่ทำ เกณฑ์ให้ทำก็ไม่ทำ หนักเข้า จนถึงกับรัฐบาลต้องออกกฎหมายมาบังคับเอาเพียงปัญหาเรื่องรักษาบ้านเมืองให้สะอาดเท่านั้น ลองเป็นทางชั่วสิ ถ้าเป็นเรื่องไม่ดีแล้วพร้อมเสมอ ลองเปิดบ่อนคาสิโนขึ้นดูสิ รับรองว่าไม่ถึงอาทิตย์ คนเราติดกันงอมแงมทีเดียว ไม่ช้าทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ก็ฝันเห็นอะไรเป็นตัวเลข คำตอบปัญหาที่ว่าทำไมคนเราจึงไม่อยากทำความดี เพราะพระพุทธเจ้าตอบไปแล้วว่า สุกรังสาธุนาสาธุ แปลว่า คนดีทำดีง่าย สุภาษิตสั้นๆนี่แหละคือคำตอบ ซึ่งมีความหมายคลุมไปหมดทั่วบ้านทั่วเมือง พระพุทธเจ้าตรัสไว้ย่อๆว่า ความดี คนดีทำง่าย ในทางตรงกันข้าม ความชั่วทำยาก ขอได้โปรดช่วยกันตรองดูพุทธภาษิตข้อนี้ให้ซึ้งๆสักหน่อย แล้วเราจะเห็นทางข้างหน้าปลอดโปร่ง ทั้งทางส่วนตัวและทางส่วนรวม ทางส่วนตัว ข้าพเจ้าหมายถึงการทำความดีใส่ตัวเราเอง เช่นการศึกษาเล่าเรียน การฝึกอบรม การทำงาน และการคิดอ่านทำความดีทุกอย่าง ที่จะเป็นประโยชน์แก่ตัวเรา เวลาทำความดีนั้น หากตัวเรารู้สึกว่าต้องฝืนใจทำ มีความท้อแท้ ระอาใจ พูดอีกทีคือทำความดีไม่รู้สึกเพลิน เวลาทำความดี หากใจใครมีความรู้สึกเช่นนี้ ผลที่สุดจะทำดีไม่ได้ ดีไปไม่ตลอด ต้องรีบแก้ไข วิธีแก้ก็ยกเอาพุทธภาษิตข้อที่ว่านี้แหละ มาแก้ คือพระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ว่า ความดีคนดีทำง่าย ฉะนั้น การที่เรารู้สึกว่าทำดียากนั้น มันแสดงอยู่ในตัวว่า ตัวเราเองยังมีอะไรบางอย่างที่ยังไม่ดีอยู่ ต้องหันกลับมาตรองดูที่ตัวเรา แก้ที่ตัวเรา และจุดที่จะตรวจแก้ก็อยู่ที่ใจเราเอง หมายความว่า เราจะต้องมีความรู้สึกนึกคิดอะไรบางอย่างอยู่ในใจ ที่เป็นความคิดผิด ขัดกับความดีที่เราจะทำ เพราะความดีกับความคิดผิดๆนั้นเป็นธาตุคนละชนิดเข้ากันไม่ได้ ความคิดบางอย่างก็เกิดขึ้นในใจเรา เราเองก็อาจไม่รู้ว่าเป็นความคิดผิด แต่ถ้าเราสังเกตได้ว่าความคิดนั้นทำให้เราทำความดียาก ให้กากบาทไว้เลยว่า ความคิดนั้นผิดแน่ ชั่วต่ำแน่ อย่างเช่นเมื่อเราเป็นเด็กนักเรียน การทำดีของเราคือไปโรงเรียนเรียนหนังสือ เราไปโรงเรียนได้ทุกวันสะดวกใจโดยประการทั้งปวง แต่ครั้นอยู่มา เราอยากจะหนีไปเที่ยวดูหนัง พอเกิดความคิดที่จะไปดูหนังนี้ขึ้นมา เราจะมองเห็นว่าการไปโรงเรียนนั้นเป็นงานยากลำบากมาก แข้งขามันไม่อยากจะก้าวเข้าประตูโรงเรียนเอาทีเดียว ถ้าอย่างนี้แสดงว่าความคิดที่จะหนีไปดูหนังนั้นเป็นความคิดชั่วแน่ๆ ที่รู้ก็เพราะมันทำให้เราทำความดียาก นี่ตัวอย่างเมื่อเป็นเด็ก ตอนที่เป็นผู้ใหญ่นี้ก็เหมือนกัน ใครรู้สึกว่าทำความดีอะไรยากบ้างล่ะ ยกตัวอย่างเช่น การทำความเคารพ ผู้น้อยทำความเคารพผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่รับเคารพผู้น้อย นี่เป็นความดี ใครรู้สึกว่าทำความดีอันนี้ยากบ้าง ให้ตั้งเป็นข้อสังเกตได้เลยว่า มันจะต้องมีอะไรไม่ดีบางอย่างซุกในตัวเราแน่ๆ เพราะเนื้อหาทางการทำความเคารพ และรับเคารพกันจริงๆนั้น มันง่ายยิ่งกว่าเปิบข้าวใส่ปากเสียด้วยซ้ำ จุดบุหรี่สูบก็ยังยากกว่า เสียเวลามากกว่า แต่นี่มันเกิดรู้สึกว่ายากขึ้นมา มันจะต้องมีมานะทิฏฐิ ความถือตัวหรืออย่างน้อยก็ความโง่หลบซ่อนอยู่ในตัวเราแน่นอน คนที่ปฏิบัติธรรมก็เหมือนกัน รู้สึกว่าแผ่เมตตายาก รู้สึกว่ารักษาศีลยาก รู้สึกว่าสามัคคีกับใครยาก ต้องอย่าลืมย้อนกลับมาดูตัวพระพุทธภาษิตข้อนี้ เป็นกุญแจสำคัญในการทำความดี ลงได้มีของร้ายอยู่ในตัวแล้ว ทำดียากทุกคน อย่างคนที่มีความโกรธอยู่ในใจ ขั้นที่สุดแม้แต่จะยิ้มกับคนอื่นซึ่งไม่ใช่ของยากเย็นอะไรเลย ก็รู้สึกว่ายิ้มไม่ออก การที่เราทำความดีอะไรไม่ได้ รู้สึกว่าทำยาก เสร็จแล้วจะไปคิดแก้ที่ความดี หาทางลดหย่อนลงมา หาความง่ายของตัวเอง นั่นเป็นวิธีที่ผิด ที่ถูกแล้ว เราจะต้องแก้ที่ตัวเรา ทำตัวเรา ให้มันเป็นธาตุอย่างเดียวกันกับความดีอย่างนั้นเสีย แล้วเราก็จะทำดีง่ายเข้า ยกตัวอย่างเช่น การทำหน้ายิ้มต่อคนอื่นที่ว่านี่แหละ จะแก้ยังไงให้มันง่ายลงไปอีกไม่ได้แล้ว เพราะเนื้อหาของการยิ้มจริงๆ มันก็ง่ายกว่าทำหน้าบึ้งเป็นไหนๆอยู่แล้ว แต่อุปสรรคที่ทำให้เรายิ้มไม่ออก มันอยู่ในตัวเราเอง ต้องแก้ตัวเรา ทำตัวเราให้ดีเสียแล้ว เราก็จะทำดีง่ายเข้าเอง ทางที่สองที่เราจะได้ประโยชน์จากพุทธภาษิตที่ยกมาวันนี้ คือเป็นข้อคิดสำหรับผู้หลักผู้ใหญ่ ซึ่งมีหน้าที่ปกครองผู้น้อย หรือมีหน้าที่จัดแจงกับสังคมในปัญหาที่ว่าทำอย่างไรคนทั้งหลายจึงจะนิยมความดี และไม่หันเหไปนิยมในทางหายนะ วางระเบียบแบบแผนไว้ให้ดีๆ แล้วก็ให้ทำตามด้วยความสมัครใจ หรือด้วยความสะดวกใจ ไม่ใช่คอยจับปูใส่กระด้ง อย่างไม่มีวันเสร็จสิ้น พระพุทธภาษิตข้อนี้จะเป็นคำตอบได้ดีพอสมควร พระพุทธเจ้าตรัสว่าคนดีทำความดีง่าย ความดีนั้นไม่ใช่ว่าถ้าเป็นความดีแล้ว ใครๆก็จะทำได้ง่ายๆทุกคน ไม่ใช่อย่างนั้น แต่คนดีเท่านั้นที่จะทำความดีได้ง่าย เพราะฉะนั้นจึงเกิดข้อคิดว่า เราจะต้องสร้างคนให้ดีด้วย ไม่ใช่จะสร้างแต่ระเบียบหรือคำแนะนำดีๆเท่านั้น ใจคนสะอาดแล้ว ที่อาศัยเรือนโรงถนนหนทางก็จะสะอาดเอง เพราะคนสะอาดทำสะอาดง่าย เพราะฉะนั้น ปัญหาการสร้างใจคนให้ดี จึงเป็นงานสำคัญยิ่ง หากเราไม่สร้างคนให้ดี แต่จะไปเคี่ยวเข็นให้เขาอยากทำดี ก็ไม่ผิดอะไรกับไปเคี่ยวเข็นคนไข้ ให้อยากรับประทานอาหาร โดยไม่รักษาไข้ให้เขา สรุปคำบรรยายวันนี้คือ ขยายความพุทธภาษิตข้อว่า ความดีทำดีง่าย ซึ่งเป็นสุภาษิตที่เป็นคติสำหรับคนที่คิดทำความดีทุกคน ไม่ว่าจะทำดีเองหรือชักจูงคนอื่นให้ทำความดีก็เหมือนกัน ข้อควรจำสำหรับทุกคนคือ อย่าติว่ากับข้าวไม่อร่อย ในเมื่อตัวเองเป็นไข้ และอย่าเคี่ยวเข็นแต่จะให้เขากินข้าวมากๆ ในเมื่อเราไม่ได้รักษาไข้ให้เขา หนังสือเรื่องมุมสว่าง จบ